วันนี้ 29 เมษานะเจ้า วันนี้แมวก็หลายวันมานี่เปื้อนๆถามว่าอะหยังแมวบ่ออกมาหาทำคลิปนะเจ้า แมวก็หนาวเนาะ ขี้คร้านออกมาเซาะหาทำคลิปนะเจ้า ได้ประมาณสักเดือนนึ่งนี่แล้ว แมวบ่ได้ออกมาเซาะหาถ่ายทำคลิปหื้อเปื้อนๆเฮาได้ผ่อได้หันกั๋นเนาะ วันนี้ก็เลยออกมายืนงงๆอยู่ <laughs> จะออกมาหื้อเปื้อนๆ เซาะหาคลิปหื้อเปื้อนๆเฮาได้ผ่อได้หันกั๋นว่า บ่าเดี่ยวนี้เดือนเมษาแล้วนะเจ้า อย่างตี้เกยบอกนะเจ้า เปื้อนหลายๆคนถามว่าหิมะละลายหรือยัง ก็ยังเหมือนเดิมนะเจ้า ยังเหมือนเดิมเนาะ บ้านเฮานั้นฮ้อนนะเจ้า แต่ตี้ประเทศนี้ก็ยังหนาวขนาดนี้นะเจ้า มีหลายคนอยากมาแอ่วนะเจ้า ก็มาแอ่วเด้อ มาแอ่วตวยแม่ใหญ่แมวมานะเจ้า เดี๋ยวแม่ใหญ่แมวจะปาแอ่วบริเวณรอบๆนี้เนาะ ยิ่งปี๋นี้นะเจ้า ปี๋นี้เปิ้น ทางรัฐบาลฟินแลนด์เปิ้นบ่ป่อยหื้อคนไทยเฮามาเก็บบลูเบอร์รี่เนาะ กู้ปี๋นี้ช่วงหน้าฮ้อนนะเจ้า เดือนสิงหากันยานั่นจะเป๋นช่วงเดือนหน้าฮ้อนเนาะ หน้าฮ้อนนี่จะมีบลูเบอร์รี่เยอะนะเจ้า จะมีบลูเบอร์รี่เยอะ บลูเบอร์รี่นี่ก็คือบลูเบอร์รี่ป่านะเจ้า บ่ใจ้ว่าของบ้านเนาะ เป๋นของป่า แต่ว่ากู้ปี๋นี้คนไทยเฮาจะมาเก็บเนาะ แต่ปี๋นี้ฮู้ว่ารัฐบาลฟินแลนด์เปิ้นบ่อนุมัติวีซ่านะเจ้า เปิ้นจะบ่หื้อวีซ่าหื้อกับคนไทยเฮามาเก็บบลูเบอร์รี่กั๋นนะเจ้า ก็ปี๋นี้คงจะบ่ได้เจอคนไทยเฮานักเนาะ คงจะมีแต่คนไทย ส่วนมากแล้วคนไทยตี้อยู่ตี้นี่เปิ้นก็ไปเก็บเหมือนกั๋นนะเจ้า บลูเบอร์รี่เนาะ ถ้าเกิดอย่างตี้บอก ถ้าเฮาขยันนะเจ้า ถ้าเฮาขยันเก็บบลูเบอร์รี่นะเจ้า ถังนึ่งก็ได้อยู่ประมาณ 2,000 นะเจ้า อย่างคนเก็บเก่งๆนี่วันนึ่งได้สี่ถังห้าถังนะเจ้า ถังนึ่งก็ถ้าขายเป๋นเงินไทยเฮาก็ตกอยู่ตี้ประมาณถังละ 2,000 บาทเนาะ ก็คนอย่างแมวก็มีเปื้อนบางคนนะเจ้า ตี้เปิ้นเก็บโวยๆนะเจ้า เก็บเก่งๆนะเจ้า เปิ้นก็ได้วันละสี่ห้าถังเหมือนกั๋นนะเจ้า เฮาเก็บแล้วเฮาก็มาทำความสะอาดขายเองนะเจ้า แต่แม่ใหญ่แมวขี้คร้านเนาะ แมวก็อย่างตี้บอกเกยไปเก็บมากิ๋นอย่างเดียวนะเจ้า เก็บมาไว้กิ๋น เก็บมาไว้ทำขนมนะเจ้า ทำเป๋นบลูเบอร์รี่พายอย่างอี้นะเจ้า ก็จะไปเก็บมากิ๋นบ่ดายเนาะ ตวยแมวมาเด้อ จะปาเปื้อนๆเฮาแอ่วผ่อกั๋นนะเจ้า ตางด้านหลังของแมวนี่ก็ถ้า อย่างตี้บอก ถ้าช่วงหน้าเห็ดนะเจ้า ตึงเห็ดตึงป่าบลูเบอร์รี่ทั้งนั้นนะเจ้า ตางด้านหลังแมวเนาะ เดินไปบ่ไก๋นะเจ้า เดินไปบ่ไก๋ ตางด้านหลังของบ้านนี่นะเจ้า ผู้คนเปิ้นก็ต่างคนต่างอยู่ บ่ค่อยมีผู้คนออกมากั๋น เพราะมันหนาวนะเจ้า ตี้เปื้อนๆเฮาได้แอ่วผ่อกั๋นเด้อ ว่าเป๋นอย่างใดนะเจ้า วันนี้ก็มีหิมะลงโปรยปรายน้อยๆอยู่นะเจ้า เป๋นอย่างใดพ่อง บ้านเฮาก็หันว่าฮ้อนขนาดเลยนะเจ้า แต่ตี้นี่ก็หนาวขนาดนะเจ้า บ่ฮู้จะไปเซาะหาถ่ายทำอะหยัง ก็หื้อเปิ้นๆ เฮามาแอ่วผ่อ มาเดินผ่อตวยกั๋นกับแม่ใหญ่แมวนะเจ้า ตรงนี้ก็คือสถานตี้แอ่วเหมือนกั๋นนะเจ้า มาแอ่วผ่อเมืองนอกตวยกั๋นกับแม่ใหญ่แมวเด้อ ว่าเป๋นอย่างใดนะเจ้า บ่ต้องได้เสียตังค์นะเจ้า มาแอ่วผ่อ แม่ใหญ่แมวก็จะมาเซาะหาถ่ายทำหื้อเปิ้นๆ เฮาได้แอ่วได้หันกั๋นเนาะ หนาวขนาดเลยนะเจ้า สภาพอากาศก็ยังติดลบอยู่ตลอดเวลาช่วงนี้เนาะ อย่างตี้บอกเดือนไปตังใดก็มีก้าหิมะ แมวก็เลยขี้คร้านมาเซาะหาถ่ายทำคลิปนะเจ้า หน้านี้ก็ยังเป๋นหน้าหิมะอยู่ ก็จะรอหื้อมันหน้าร้อนก่อนนะเจ้า เดี๋ยวเซาะปาเปิ้นๆ ไปเซาะหาเห็ดนะเจ้า เซาะหาเห็ดแอ่วหาอันเก็บเห็ดกั๋นเนาะ ค่อนข้างตี้จะเงียบสงบนะเจ้า สถานตี้อย่างอี้เนาะ ผู้คนบ่ค่อยออกบ้านออกจองกั๋น หิมะหนาหนา ต้องใส่ถุงมือนะเจ้า ถ้าบ่ใส่ถุงมือ มือเย็นชาหมดนะเจ้า เดี๋ยวจะปาเปิ้นๆ เฮาเดินแอ่วผ่อบริเวณรอบๆ นี่นะเจ้า เดี๋ยวจะปาผ่อไปหลายๆ สถานตี้นะเจ้า ว่าอันหิมะอันเป๋นอย่างใดนะเจ้า ไปตรงไหนก็ขาวโพลนอย่างอี้นะเจ้า ก็หมุนหื้อเปิ้นๆ เฮาได้ผ่อป่ากั๋น นี่ถ้าเฮาเดินเข้าไปข้างในนะเจ้า ลึกประมาณแอวเลยนะเจ้า เฮาก็เดินไปบ่ได้เนาะ เดินเข้าไปข้างในบ่ได้ ตรงตี้แมวเดินได้อยู่นี่ก็คือ อย่างตี้บอกรถมาขูดนะเจ้า รถมาขูดหิมะออกไปแล้วเฮาก็เดินได้นะเจ้า แต่ถ้าข้างในลึกๆ ปู๊นนะเจ้า ก็จะเดินบ่ได้ เพราะว่ามันหิมะมันลงลึกนะเจ้า ช่วงนี้ก็ยางรถของช่วงหน้าหิมะเปิ้นก็เปลี่ยนนะเจ้า เปิ้นก็เปลี่ยนยางรถนะ ตี้วิ่งช่วงหิมะเนาะ พอหน้าร้อนมาเปิ้นก็เปลี่ยนยางรถใหม่นะเจ้า นี่ก็คือเมืองตี้แมวเขาอยู่กั๋นเนาะ มันก็จะเป๋นอย่างอี้ ต่างจากบ้านเฮาก็หา ตวยแม่ใหญ่แมวมาเด้อ แม้จะเป๋นแต่ป่าหิมะนะเจ้า ก็จะเอาป่าอย่างอี้มาหื้อเปิ้นๆ เฮาได้ผ่อได้หันกั๋น แถวนี้ก็จะเป๋น อย่างตี้บอกจะเป๋นสถานตี้ท่องเที่ยวนะเจ้า สถานตี้ท่องเที่ยวเหมือนกั๋น แต่ว่าอันแต่ละบ้านแต่ละหลังนะเจ้า เปิ้นก็จะทำห่างๆ กั๋น เปิ้นจะบ่อยู่ติดกั๋นเนาะ ก็ก้อยเดินไปหื้อเปื้อนๆ เฮาได้แอ่วผ่อนะเจ้า ได้แอ่ว มาแอ่วผ่อเมืองฟินแลนด์ตวยกั๋นกับแม่ใหญ่แมวเด้อ หนาวๆ อย่างอี้กึ๊ดเถิงบ้านเฮาขนาดนะเจ้า ถ้าปิ๊กไปเถิงบ้านเฮาก็ต้องได้ปรับสภาพแหมนะเจ้า แต่ว่าพอมาอยู่ตางอย่างอี้นะเจ้า ก็กึ๊ดเถิงบ้านเฮาเนาะ เดี๋ยวจะปาเปื้อนๆ เฮาเดินแอ่วบริเวณรอบๆ นี้สักพัก แล้วก็จะปาเปื้อนๆ เฮาไปแอ่วผ่อสถานตี้งามๆ นะเจ้า หื้อเปื้อนๆ เฮาได้ผ่อได้หันกั๋นเนาะ ว่าเป๋นอย่างใดนะเจ้า อันนี้ก็หิมะก็ยังลงอยู่นะเจ้า ก็เลยผ่อไปได้ ผ่อได้บ่ไก๋ ก็ผ่อได้ประมาณนี้นะเจ้า เพราะว่าท้องฟ้ามันก็บ่ค่อยได้เปิด บ่ค่อยเปิดเหมือนกั๋นนะเจ้า ก็จะก้อยๆ หมุนไปเรื่อยๆ หื้อเปื้อนๆ เฮาได้ผ่อกั๋น แต่ว่าเดี๋ยวจะเดินเข้าไปข้างในปู๊นนะเจ้า ว่าเป๋นอย่างใดเนาะ ตวยแมวมานะเจ้า ตวยแมวมาจะหื้อเปื้อนๆ เฮาผ่อเด้อ ว่ามันงามขนาดไหนนะเจ้า ถ้าเฮาออกมาอยู่ข้างนอกเมินๆ จาอี้ เฮาต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆ นะเจ้า เสื้อผ้าตี้แมวเขาใส่อยู่นี่นะ จะเป๋นคล้ายๆ ผ้าร่มนะเจ้า บ่มี น้ำบ่สามารถเข้าไปในร่มผ้าได้เนาะ ความงามของบ้านแต่ละหลังนะเจ้า ถ้าเป๋นช่วงเมื่อค่ำเมื่อคืนตี้เปิ้นเปิดไฟ แสงไฟกระทบ แสงไฟสีส้มกระทบกับไฟของหิมะนะเจ้า ความขาวของหิมะเนาะ บ้านแต่ละหลังงามงามนะเจ้า แถวนี้นะเจ้า อันนี้เป๋นช่วงก๋างวันนะเจ้า ก็เลยเป๋นผ่ออย่างอี้ แต่ถ้าเป๋นก๋างคืนนี่ก็งามไปแหมแบบนึ่งนะเจ้า แต่อย่างตี้บอกประเทศนี้จะบ่มีก๋างคืน ช่วงหน้าร้อนนี่จะบ่มีก๋างคืนเนาะ นี่ยังอยู่ในช่วงหน้าหนาวอยู่นะเจ้า ท้องฟ้าบ่ค่อยเปิด แต่ถ้าเป๋นช่วงหน้าร้อนนี่จะมีแต่ก๋างวัน บ่มีก๋างคืนแหมนะเจ้า เที่ยงคืนก็ยังสว่างไสวอยู่เลยนะเจ้า อย่างบ้านหลังนี้เนาะ เปิ้นเปิดไฟอยู่นะเจ้า เปิ้นเปิดไฟ ก็แสงไฟสีเหลืองมาบวกกับสีอันของหิมะเนาะ งามงามนะเจ้า ตรงนี้ก็เป๋นสถานตี้โรงแรมเนาะ เป๋นโรงแรมตี้พักนะเจ้า จะหื้อเปื้อนๆ เฮาได้แอ่วผ่อบริเวณรอบๆ นี้ว่าเป๋นอย่างใดกั๋นนะเจ้า บ่าเดี่ยวนี้บ่ว่าเปื้อนเฮาอยู่ประเทศไหนก็ได้หันกั๋นเหียหมดเนาะ ปาเปื้อนๆ เฮาได้มาแอ่วได้มาหันกั๋นนะเจ้า กู้ตี้กู้แห่งนะเจ้า สถานตี้งามๆ นะเจ้า ก็อยากมาฝากหื้อเปื้อนเฮาได้ผ่อได้หันกั๋นเด้อ วันนี้ก็เดินออกมาบริเวณรอบนอกนี่นะเจ้า หื้อเปื้อนๆ เฮาได้ผ่อได้หันกั๋น บ้านเฮาฮ้อนๆ มาเอาหิมะตังเพไปเด้อจ้า เย็นๆ นะเจ้า ผู้คนเปิ้นก็ออกมาเดินอยู่นะเจ้า แต่อย่างตี้บอก ถ้าหิมะหนาๆ จะอี้เดินยาก ผู้คนก็เลยบ่ค่อยออกมาเยอะกั๋นนะเจ้า ทั้งๆ ตี้ตรงนี้มันเป๋นสถานตี้แอ่วเนาะ สถานตี้แอ่ว แต่เปิ้นก็จะมาแอ่วเฉพาะหน้าหิมะนี่บ่ได้นะเจ้า ถ้าเกิดเป๋นหน้าฮ้อนนะเจ้า หน้าฮ้อนก็งามกั๋นคนละแบบนะเจ้า อยากจะเก็บทุกซอกทุกมุมทุกบา อันนี้มาหื้อเปื้อนๆ เฮาได้ผ่อได้หันกั๋นเนาะ ว่าบ่าเดี่ยวนี้ เดือนเมษาแล้วหิมะก็ยังหนาขนาดนี้อยู่เลยนะเจ้า ก็เลยเก็บมาหื้อเปื้อนๆ เฮาได้ผ่อได้หันกั๋นเนาะ นี่ก็ 29 เมษานะเจ้า จะพฤษภาแล้วนะเจ้า จะพฤษภาแล้วก็หิมะก็ยังหนาเหมือนเดิมอยู่เลยนะเจ้า บ้านเฮาตี้ว่าฮ้อนจ๋นปอจะละลายนะเจ้า ฮ้อนตับแตกนะเจ้า ตังนี้ก็หนาว หนาวจ๋นปอจะแข็งต๋ายคือกั๋นนะเจ้า ประเทศนี้ตี้ว่าหนาวเกือบจะตลอดทั้งปี๋อย่างอี้ เพราะว่าอยู่ตางยุโรปเหนือนะเจ้า ก็เลยอัน อยู่ตังเหนือสุดเนาะ ก็เลยหนาวเกือบจะตลอดทั้งปี๋อย่างอี้นะเจ้า มาหันอันหิมะขาวๆ จะอี้ ตี้บ้านเฮาฮ้อนๆ ก็คงจะเยียะหื้อแต่ละคนเย็นลงพ่องเนาะ บางคน ช่วงนี้ก็อย่างตี้บอกแหละ บ้านเฮายังก็มีแต่ความฮ้อนนะเจ้า ก็เอาความเย็นจะอี้มาฝากเปื้อนๆ เฮากั๋นนะเจ้า บางครั้งบางทีแม้วเป๋นอาทิตย์นึ่งแม้วบ่ได้มาเซาะหาทำคลิปนะเจ้า เปื้อนๆ ก็ถามว่า แม่ยายแม้วหายไปไหน ทำไมบ่เซาะหาทำคลิปมาหื้อเปื้อนๆ เฮาได้ผ่อได้หันกั๋นนะเจ้า อย่างตี้บอกไปตังใดก็มีก้าหิมะ ก็เลยบ่ฮู้ว่าไปถ่ายทำตรงไหนนะเจ้า ก็เลยก๋ายเป๋นขี้คร้านนะเจ้า ก็ขอบคุณเปื้อนเฮาตี้ว่า แม้หันว่าแม้วหายไปก็ยังมาส่งก๋ำลังแรงก๋ายแรงใจ๋มาถามหาข่าวคราวนะเจ้า บ่ลืมกั๋น บ่ลืมบ่ทิ้งกั๋นเนาะ บ่ว่าแม้วลงคลิปใดก็มาจ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามหื้อแม้วตลอดมาเลยนะเจ้า ก็ขอบคุณทุกก๋ำลังแรงก๋ายแรงใจ๋นะเจ้า คนไหนตี้ชื่นชอบก็จ้วยกดไลก์กดแชร์หื้อแม้วตวยเด้อจ้า